สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถบ้านฝากขายมากันอีกแล้วครับ ราคาสุดประหยัดไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครมองหารถ LPG ถังโดนัทกับรถเก๋งหรูหรามีระดับสไตล์ Accord นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์อี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถูกที่สุดในตลาดเปิดราคาเงินสดมาเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นตัวเดิมนะครับ ตัวดั้งเดิมไม่ได้ติดแก๊สนะครับ ราคาในท้องตลาดอยู่ประมาณ สามแสน กลางครับ ถึง สามแสน ปลายครับ วันนี้เอาราคาถูกละกัน เอาคนที่ชอบ คนที่ใช่ คนที่รับเรื่องของ LPG ถังโดนัท และมองหารถที่ต้องการความประหยัดน้ำมันครับ คันนี้ตอบโจทย์ครับ หรือไม่พึงพอใจก็กลับไปเปลี่ยนใช้ระบบเดิมก็ได้เช่นเดียวกันครับ คันนี้สีบรอนซ์งามๆมากๆเลยนะครับผม จอดอยู่เกษตรนวมินทร์ครับ เป็นรถบ้านฝากขายไม่ผ่านเต็นท์นะครับผมไม่บวกนายหน้าอะไรทั้งสิ้นครับ ราคาเน้นๆ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาเช็คมาดูได้เลยนะครับผม คันนี้ลงปุ๊บเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าต้องรีบครับ เอาคนที่พร้อม เอาคนที่ตัดสดได้นะครับ ย้ำนะครับ แล้วใครกลัวไม่ทันต้องรีบจองครับ เป็นรถพร้อมใช้งานครับ เรื่องของระบบต่างๆครับ เช็คมาเรียบร้อยครับ พร้อมขี่พร้อมใช้แน่นอนครับ คันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลครับ ปี สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ย้ำนะครับ เป็นตัว Minor Change ครับ ทะเบียนคู่มือครบคันพร้อมโอนให้เลยนะครับผม ใครสนใจรีบมาดูด่วนๆนะครับ อย่ารอช้าครับ สวยๆ ใสๆ แบบนี้ ผมว่ามันคุ้มจริงๆนะครับผม ใครที่ต้องการรถราคาแบบนี้โทรมาด่วนๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ย้ำเป็นรถบ้านนะครับ สวยๆ งามๆเลยนะครับ